ขึ้นเครื่องมาแล้วนะคะ ที่ฉันอยู่ตอนนี้ที่เราอยู่อะมันคือแบบฝั่งแบบ ถึงสนามบินโอไฮโอแล้ว ค่ะทุกคนตอนนี้เราก็อยู่กันที่สนามบินสุวรรณภูมิแล้วนะคะ แล้วก็เราก็มาเจอเพื่อนแล้วด้วย เย้ สวัสดีแนะนำตัวค่ะแนะนำตัว
สวัสดีค่ะ ชื่อโบนะคะ
<laughs> สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรคะ
เกดค่ะ
เขาจะยินที่มึงพูดไหมเนี่ย สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ อุ๊ย เดี๋ยวแปะไอจีให้นะคะ ติ๊ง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  3 4
ดังๆเลยดังๆเลย
ในเกตแล้วค่ะ <laughs> ใช่แล้วเธอไปไหนกัน ไปบอสตัน
บอสตัน
ไปกันสองคน เราไปชิคาโก แยกไปไหนนะฝันแยกไปไหนนะ
เขาแยกไปอินเดียนา
แล้วก็
แยกไปแอตแลนตา
เย่ จะไปB6กันนะคะ คนคือเราแยกกับเพื่อนมาแล้วนะคะ เพื่อนเราไป G คือต้องไปทางนู้นแต่ว่าเรามาDนะก็เลยต้องย้อนกลับลงมาข้างล่างอีกชั้นหนึ่ง ตอนนี้ก็คือมาถึงหน้า gate แล้วนะคะ แล้วก็กำลังนั่งรอเครื่องออกนะคะ เมื่อกี้ก็ไปเข้าห้องน้ำมาเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ได้เดินทางคนเดียวจริง ๆ จังๆแล้วค่ะ แยกกับเพื่อนเรียบร้อย ตอนนี้ก็รอเข้า gate อย่างเดียว ขึ้นเครื่องมาแล้วนะคะ
อันนี้คือเราบินไปกับสายการบิน Japan Airlines นะคะ ชั้น Economy นะ ก็จะเป็นประมาณนี้ พอเครื่องเริ่มขึ้นนะคะ เชื่อว่าสิ่งที่หลายๆคนทำก็คือหาหนังดู แต่นี่ก็คือค้นพบว่าหนังที่อยู่บนเครื่องบินก็คือดูหมดแล้วเลยเหงาเลย เครื่องขึ้นสักพักนะคะ เขาก็จะแจกเหมือนเป็นขนมอะไรสักอย่างเหมือนแบบ feel like เหมือนผักอบขนมอบกรุบกรอบเหมือนขนมขาไก่บ้านเราอะไรสักอย่างอะแต่ว่ามันจะเป็นเหมือนสาหร่ายอะไรอย่างเงี้ย <laughs> อันนี้ก็คือเราถ่ายแบบทุลักทุเลมากนะ เพราะว่าตั้งกล้องไว้ใช่ปะแล้วคราวนี้มันก็หล่นแบบวุ่นวายมาก ต่อมาเขาก็จะมาแจกอาหารนะ แล้วก็จะได้เป็นข้าวต้มเหมือนซุปมิโซะผสมข้าวนะ แล้วก็มีสลัดน้ำส้มน้ำผลไม้โยเกิร์ตอะไรอย่างนี้
ทุกคนอยากได้คำรีวิวอาหารไหม คือเนี้ยมันคือข้าวต้ม น่าจะเป็นโจ๊กแล้วก็อันนี้จะเป็นสลัด น่าจะเป็นมันนะคะ แล้วก็ โยเกิร์ตผลไม้ น้ำส้ม คือโจ๊กมันคือ feeling แบบว่า เอาซุปมิโซะไปใส่ข้าวใส่ไข่แล้วก็ใส่สาหร่ายอ่ะมันคือแบบ feeling นั้นเลยอะรสชาตินั้นเป๊ะๆอันนี้ก็คือผักมันขมไปนิดนึง แล้วก็เนี้ยมันบดก็แบบรสชาติแปลกๆแล้วรสน้ำส้มก็คือแปลกยิ่งกว่า ว่านี้จะแปลกๆแต่ว่าแบบรสชาติไม่ถูกปาก จะถึงญี่ปุ่นแล้วนะคะ คือตอนเนี้ย ไม่ต้องไปถึงอเมริกาก็เหนื่อยแล้วอะ สภาพตอนนี้คือแบบ ง่วงเหนื่อยมาก ทุกคนตอนนี้ถึงญี่ปุ่นแล้วนะคะ แล้วก็ กำลังรอต่อเครื่องนะที่เกต71แต่ว่าตอนนี้คือที่ญี่ปุ่นดูแดดดิ โอ้โห ร้อนมาก ร้อนเวอร์ๆตอนนี้ที่ญี่ปุ่นอะ 10:07นะเราอะขึ้นเครื่อง 11:45ใช่ปะก็รอ1ชั่วโมงแล้วตอนนี้ก็เลยแบบชาร์จ iPad ไปก่อน เอ้ยไม่สิ ชาร์จ power bank ไปก่อนเพราะมันจะหมดใช่ไหม แต่ว่าตอนนี้ที่ญี่ปุ่นอะ 10 โมงอะ อากาศประมาณ 31 องศา แล้วเราใส่มา3ชั้น ร้อนมากๆ ดู ตอนนี้น่าจะประมาณ 10:30นะ แล้วก็ออกมา เดินเล่นกัน จริงๆอ่ะ คือ เห็นไหม คือเราออกมาจากเกต71เมื่อกี้ แต่คือเมื่อกี้ตอนที่เรามาเว้ย คือตอนที่เราแบบขามา ตอนที่เราไปนั่งที่เกตอะ เรามาถึงประมาณ9 โมงใช่ปะ แล้วมันก็แบบว่าเหมือนเขายังไม่เปิดเลยเนี่ยขนาดแบบ10 โมงแล้วอะยังไม่ค่อยมีที่ไหนเปิดเลยอะ เราก็ โอ๊ยหอบ ออกมาเดินเล่นเพราะว่ามันเหลืออีกประมาณ ชั่วโมงหนึ่งอะเพราะว่าจะมา ไม่เดินเล่นหรอก แค่จะมาหาห้องน้ำแล้วก็ ไปหาแซนด์วิชกินสักชิ้นเพราะว่าไม่รู้ว่าในเครื่องเขาจะมีอะไรให้ไหมเพราะเราก็แลกเงินเยนมาแล้ว ก็เดี๋ยวเราจะ ให้ดูกันนะคะว่ามีอะไรบ้างแต่ว่าตอนนี้ก็คือ ต้องไปหาห้องน้ำก่อนห้องน้ำอยู่ไหนวะ Excuse me, where is the toilet? Where is the toilet? Toilet.
Toilet.
Yeah.
So you're here now.
Yeah.
So it's next to the Chanel and go straight. Straight. It's next to the Chanel and go straight.
Okay, thank you. ありがとうございます。นี่แหละทุกคน เราก็จะ ใช่ไหมตรงชาแนลแล้วก็เดินไป คือ เมื่อกี้อะว่าจะพูดภาษาญี่ปุ่นด้วยแบบเออトイレはどこですかอะไรอย่างเงี้ยแต่สุดท้ายคือ <laughs> กลัวเว้ยคือแบบว่าถ้ามันไกลขึ้นมาอย่างเงี้ยแล้วแบบเขาพูดยาวๆอย่างเงี้ยอีนี่ก็งงจ้า <laughs> เลยพูดภาษาอังกฤษไปสุดท้ายก็คือพูดภาษาอังกฤษแบบ ปนญี่ปุ่นไปด้วย
ห้องน้ำสนามบินที่ญี่ปุ่น
ทำไมอยู่ในจุดที่ต้องมารีวิวห้องน้ำแล้วอะ ชาดา เฮ้ย รู้สึกภูมิใจมากเวลาอ่านภาษาญี่ปุ่นเข้าห้องน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้ว
ออก
ปลื้มปริ่มอะทุกคน เมื่อกี้ระหว่างเข้าห้องน้ำใช่ปะแล้วก็ได้คุยกับ พี่ที่เขารักษาห้องน้ำไปแบบหนึ่ง แล้วเขาฟังรู้เรื่องอะมันคือแบบ เวลาเรียนภาษาใช่ไหมจุดที่มันพีคที่สุดคือตอนที่เราคุยกับเจ้าของภาษาแล้วเขาฟังเรารู้เรื่องแล้วแบบเราฟังเขารู้เรื่องมันคือจุดที่แบบว่า <gasps> นี่แหละที่ฉันเรียนมาอะไรอย่างเงี้ย มันคือความสุขนั้นเว้ยเดี๋ยว ไปหาอะไรกินก่อน ตอนนี้ก็ประมาณ 10:30แล้วเดี๋ยวก็จะ นั่งรอที่เดิม เพราะว่า จะไป ชาร์จแบตนะคะ จริงๆคือตอนนี้ที่เราอยู่อ่ะมันคือแบบฝั่งแบบ international ที่มันแบบต่ออ่ะ แต่คราวนี้เราก็คิดว่ามันไม่มีร้านอาหารแล้วมันไม่เหมือนข้างในตอนที่เรามาแล้วที่เราไปข้างในประเทศอ่ะมันก็มีแค่ร้านนี้ที่ขายแซนด์วิช ที่มันอยู่หน้า gate เรา gate เราอยู่ตรงนี้71เลยก็โอเค แซนด์วิชนี้ละกันจ้าแซนด์วิชเสร็จแล้วนะคะ
กิน
แล้วก็ซื้อน้ำมาขวดหนึ่ง เมื่อกี้แล้วก็ตอนนี้กำลังจะเดินลงไป gate นะจริงๆเมื่อกี้อะว่าจะถ่ายให้ดูเวลาตอนที่กินแซนด์วิชแต่ว่าคุยกับแม่พอดีและแน่นอนระหว่างแม่กับถ่ายดิฉันก็เลือกคุยกับแม่ค่ะ คุยกับแม่ก็คือรีบกินปุ๊บแซนด์วิชหมดพอดีแล้วก็เราลงมาที่ gate พอดีแต่ว่าแซนด์วิชอะเมื่อกี้มันคือไส้ไข่กับอะไรไม่รู้อะพอกินไปอะรู้สึกเหมือนหมูผสมขิงอะ ก็รู้มันคืออะไรอะ เออ งง
คือเราอะนั่งเครื่องบินอะจากญี่ปุ่นอะไปลงที่ชิคาโกอะจะใช้เวลาประมาณ 11 ชั่วโมงนะแล้วคือระหว่างนั้นมันก็แบบ เลยเอาจดหมายที่เพื่อนให้ตอนที่สนามบินขึ้นมาอ่านแต่คือนั่งร้องไห้ไปแล้วหนึ่งยก
ทุกคนไปเข้าห้องน้ำก่อน นี่คือกระจก อ่างล้างหน้า ก็คือกระจกอีกเหมือนกัน ก็คือโถส้วม เย้ ถึงชิคาโกแล้วนะคะ แล้วก็เมื่อกี้ผ่านตม.มาแล้วก็ ลากกระเป๋ามาจากตรงนู้นเมื่อกี้ คือ ทุกคนเวลาถ้ามาคนเดียวอะอย่าเอากระเป๋ามาหนักนะ เพราะมันจะยกลงไม่ไหว <laughs> แต่คือของเรามันยังพอไหวอยู่เว้ย โอเคค่ะ เราจะไปไหนต่อก็ไม่รู้แต่ว่า เราก็เดินไปตามทาง เราจะไปหา โอ๊ยทำไมกระเป๋ามันหนักงี้วะเนี่ย คือ เราจะไปหา ที่เช็คอินแล้วก็รอเปลี่ยนเครื่องนะคะ ถึงมาแล้ว เมื่อกี้อะพอลงกับพอให้กระเป๋าเขาไปใช่เปล่า ก็ถามเขาว่าแบบเออมันถูกแล้วใช่ไหมเขาก็เออมันถูกแล้วแล้วก็ขึ้นมาใช่ไหมที่สนามบินไม่มีใครเลยคือมันแบบ มันก็ไม่รู้แล้วคือเขาก็บอกก็เลยไปถามเขาว่าเออจะไปที่เนี่ยไม่รู้ gate T ไปทางไหนได้บ้างเขาเลยบอกว่าอ๋อให้ไป Terminal 3 และอันนี้ก็คือแบบหาทางขึ้นรถไฟไป Terminal 3 อยู่ แล้วก็ถามเขาว่าแล้วกระเป๋าอะทิ้งไว้ตรงนั้นแล้วเพราะเขาให้ทิ้งไว้ตรงนั้นนะมันคือแบบถูกต้องใช่ไหมเขาเลยบอกว่าอ๋อถูกต้องแล้ว Oh my god <laughs> มันจะถึงไหมอะวันเนี้ย มันต้องถึงแล้วแหละ ถึง gate แล้ว Oh my god เดินมาไกลมาก คือเมื่อกี้เล่าต่อหลังจากที่ลงรถไฟปุ๊บ ก็ เจอมาที่ Terminal 3ใช่เปล่า แล้วพอลง Terminal 3ปุ๊บก็แบบคือตั๋วเราไม่มี gate มาก็เลยไปถามเขาที่เคาน์เตอร์ว่า เออต้องไปที่ไหนต่อ แล้วเขาบอกว่าให้ไปเช็กอินไปเช็ก security อะไรอย่างเงี้ย ก็มาเช็ก flight เช็ก gate ปุ๊บก็ได้ gate ที่ L21 ใช่ไหม ก็ ไป security check เมื่อกี้ก็ให้โหลดกระเป๋าเข้าไปแล้วก็เช็คเช็คเช็คเรียบร้อย แล้วก็เดินมาหา gate แล้วคือตอนแรกอะกะว่าคือตอนนั้นอะไอตรงที่เช็คเช็คกับเช็คเช็ค security อะมันมีของกินเยอะมากเว้ย แล้วคราวนี้ก็แบบว่าเออเดี๋ยวไปหา gate ก่อนละกัน แล้วค่อยแบบเดินมาหาของกินเพราะว่าเดี๋ยวถ้าไม่หา gate ไม่เจอก่อนแล้วไปหาของกินแล้วเดี๋ยวมันจะยาวแล้วมันจะไม่ทันใช่ไหม ก็เลยมาหา gate ก่อนเว้ย สรุป gate เราอะมันเดินมาแบบว่า ห่างไกลความเจริญมากสรุปมาถึงตรงนี้ ไม่มีอะไรเลย ไม่มีของกิน <laughs> มีแต่สตาร์บัคตรงนู้น ก็คงต้องกินสตาร์บัคแหละ เพราะว่าถ้าให้เดินกลับไปแล้วก็เดินกลับมาอีกก็คือ คลานกลับมาเลย
ทุกคนเราจะมาดูห้องน้ำอเมริกันกัน
นี่คือ first time กับห้องน้ำในอเมริกา นี่อันนี้คือชักโครก ห้องนี้คืออะไรไม่รู้ นี่คือทุกคนอยากให้เห็น ช่องว่างระหว่าง ประตู ดู Oh my god ถึงสนามบินโอไฮโอแล้วค่ะ นี่คือ ตีโฮจะรับตรงไหนแล้วเราต้องเดินไปไหนวะ ทุกคนเหมือนจะเห็น host แล้วอะ เฮ้ย จริงจังปะ เห็นแล้ว
So nice to meet you.
Hello.
Nice to meet you.
Welcome to America.
Hello สวัสดีค่ะ
I'm Anna.
Hello.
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 Yeah, so nice. Welcome. How was the flight?
Okay, can I record it?
Oh, okay.
พอหลังจากเจอ host นะคะ แล้วก็ลงไปเอากระเป๋าเนาะที่มันอยู่ใต้ท้องเครื่องแล้วก็รอ double แล้วนะ คือเรามี double ด้วยมาจากเยอรมนีอีกหนึ่งคนนะ ก็คือนั่งรอที่สนามบินประมาณ2ชั่วโมง แล้วก็ ออกมาจากสนามบินนะคะ แล้วก็ตอนนี้คือกำลังจะไปกินข้าวเย็นกันก็เลยถ่ายบรรยากาศเข้ารอบๆนะมาให้ดูกัน
Yeah, you can see them all back there. But yeah, Blair's has. Yeah, there's all kinds of stores and stuff and stuff and more stuff.
และข้าวมื้อแรกของเราในอเมริกานะคะ ก็คือ Chipotle เว้ย คือ host อะเขาบอกว่าเหมือนเขาไปดูมาว่าวัฒนธรรมไทยอะถ้าแบบไม่ใช่ข้าวคือจะไม่นับว่าเป็นมื้ออาหารเขาเลยหาที่แบบอะไรที่แบบมันมีข้าวอะน่ารักมาก ทุกคนอันนี้คือของที่โฮสซื้อให้ตั้งแต่เมื่อวานนะ แต่ว่าเมื่อวานมันมึนๆเก็บของ unpack แล้วก็แบบหลับไปเลย เลยเพิ่งได้มาแกะของที่โฮสให้วันนี้ ก็จะมี เป็นเสื้อนะ แล้วก็มีเป็นอันเนี้ยโฮสของฮงแดก็จะเป็น อะไรวะเขาเรียกว่าอะไร เทียนหอม soap lip balm นี่คืออะไร อันนี้คือเหมือนหินเฉยๆ ใช่แล้วก็มีช็อกโกแลต แล้วก็มี stapler แล้วก็อันนี้คือ ของที่เอมิลี่ให้มาเมื่อวานเป็น ของจากเดนมาร์กเพราะเอมิลี่ไปเที่ยวเดนมาร์กมาก็เป็นช็อกโกแลต โยเกิร์ตกับอันนี้ ทุกคนช็อกโกแลตโยเกิร์ตไปแล้ว อร่อยมาก
เดี๋ยวก็กลับแล้วลูกแป๊บเดียว เดี๋ยวก็กลับมาแล้วแป๊บเดียว ปีเดียว ไปไหนแล้วไปแล้วเหรอ
ไปตรงโน้น ทันเดี๋ยวไม่ทันเดี๋ยวเราเดินไปตรงโน้นก่อน เอาของไป
ไปส่งตรงนู้นไปลูก ไปด้วยกันไหมครับ
ทิ้งคนนี้ดีกว่า ทิ้งดีกว่า
เดินตามไปได้ลูกยังไม่ได้ขึ้น เอาอย่าตีกัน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  อันนี้อะไรเนี่ยสังกัดโรงเรียนอะไรเนี่ย อยู่เรียนอะไรลูก ฮะ อ๋อเหรอ คนนั้นก็เตรียมเหมือนกัน นั่นก็เตรียมอุดม ถ่ายวิดีโออยู่